สบายดี สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เฮาสิพา เข้าสวนขุดมันแก้วเด้อพี่ทำอยู่พี่เอิ้นว่ามันหยัง
มันแก้วนั่นแหละ
มันแก้วเด้อจ้ะทุกคน มาเบิ่งหมด
แต่ว่าถ้าเป็นภาคกลางเขาสิเอิ้นมันเทศ
ล่ะ
ปกติมันถ้ามีคำว่าเทศอีหยังเกิดขึ้นมันต้องมีคำว่า มันซื่อๆหรือบ่แกมันก็มันไทยเด้
พูดนก คือหลายแท้ แม่คอยว่าว่ากระโหลกกินเนี่ย
นี่ทุกคน ร่องรอยกระรอก มันมาจัดการ
เด้มันแก้วมันจะเป็นแบบนี้ สู้ไหม เอฟ ซี เบิ่งในมันแก้ว
แก้วทุกคนนี่ ที่ภาคกลางเพื่อนเอิ้นมันเทศนั่นแหละ
มันแก้ว เบิ่งดูวันใดมันแตกเขินนะพี่ท่า
หาทุกคนหา
นะหัวแตกเขิน
หามันมันแตกเขิบทุกคน มันดันขึ้นมามันสิมีเขิบแตกอยู่
เด้เด้เด้
นี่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 เจอเขิบแล้วทุกคน
นั่นนี่ก็มี
นี่ นี่แต่ว่าอันนี้นะสิยังบ่ทันใหญ่
อ่ะ
แต่ว่ามันใหญ่ที่ที่หมองมันแตกเขิบนี่แหละ ไม่
เด้เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่คือแล้ว เอาบ่แม่นติ โอ้ย
นี่แหละที่มันแทงลงไป
ห้องปีกายนะมีแต่อันนั้นพี่น้อง เอ้าเสียนดินเห็นวะ ปีกายนะฮะนานพุดหัวเสียนดินกิน ปีนี้ฮะต้องพุดไว้แต่ ใช่ปะ มันจะมีบ่ล่ะ
นั่นแหละ
เห็นปะ
อืม
เด้ แม่นบ่พี่น้องเออแม่นจ้ะ มันดักมาทางนี้ ทุกคน เห็นหัวเพิ่นเลย นี่ เห็นหัวเพิ่นแล้ว มันหักบ่วะ
หอมหน่อย แต่ว่าก็โอเคถ้ามันบ่
ซ้ำนี่แล้วพอดีกิน
เออกินแซ่บ
ถ้าจง ถ้าจงไว้มันสิมีเสียนดินกินเด้อเด้อเพื่อน เออโอเคอยู่นะ
อืม
ใครกดจงไว้เสียนดินกินเลย
ตากล้องก็บ่ทันชำนาญทุกคน บางเทื่อก็ลืมเบิ่งกล้องคือกันมัวแต่แนมนำเพิ่น
หัวแต่แนมนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตั้งใจใหม่แล้วตั้งใจเป็นตากล้องใหม่แล้วทุกคน
เด้อ เห็นหอยมัน
บางหันมัวแต่ไปแนมนำเพิ่นอยู่
อ้าว <laughs> บ่ว่าบ่เห็น เด้ <laughs> แม่นอีหลีพี่น้องอยู่นี่ นี่ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว นี่ <laughs> แม่นบ่แม่นบ่ นี่ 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 อู้ยกูว่าใหญ่เด้อคนเออพอดีกิน นี่
โอเคเออคำนี้ก็ดีแหละถ้าบ่มีส่วนดินก็โอเคแล้วทุกคน
หัวมันอยู่ข้างบนนี่แหละ
อ๋อหรือว่าเงานั้นก็ลงเงานี้ก็มีอยู่เงานั้นก็ลงใหม่
เด้ นี่ เด้
เบิ่งอันแท่งลงใหม่นี่มันจังไดมันก็ขาดแล้ว
นี่
หรือว่ามันบ่ทันใหญ่ โอ้โอเค ปีนี้เราได้กินดีแน่นอนทุกคน เราได้กินท่านเสียนดินอยู่อันนี้มันบ่ทันได้ใหญ่
ช่วงไว้ก่อน
ทำไมทำไม
เพราะฉะนั้นหาแต่คือแบบนี้
หาแต่เขือบแบบจริงจัง อันนี้เขือบจริงจังตาขวางตากล้อง
เด้ อันเด้
โอ้
ก็คงวิธีหาแหละ ปึกมาตั้งนาน นะพี่ทาเจ้าได้พาข่อยปึก นี่เห็นบ่ บุกคือ ปีนี้ได้กินดีแน่นอน ถ้าขุดสาคนนี้พ้นตกเสียนดินก็ขึ้นนะ นี่ บุ นี่พี่ทามนี่
โอ้
สวยงาม
ปีนี้เราได้กินดีแน่นอนทุกคน เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหัวละ
อ่ะโอเค เราสิเอาไปเฮ็ดมันหวานทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทามหน่อย
บอกเมนูล่วงหน้าเลย
เดี๋ยวทุกคน อยู่ตรงนี้
<laughs> มันแตกเขิบอยู่ โอ้
อุ้ย
นะสาว DREAM จัดการไปเลยทุกคนมันมีสองหัวติดกัน
อุ้ย อุ้ย
สาว DREAM จัดการเรียบร้อยไปทั้งสองหัว นี่อันนี้มาไหม
มาเคิง ตัวนี้หัวนี้
อันนี้อีก
อันนี้หัวเดียวกันนั่นแหละ
อ่ะอันนั้นอีกเครื่องอันนั้นอีกเครื่องหัวอันนั้นนะ
นี่นะหัวหนึ่งเลยพี่ครับ
อืมหัวนี้หัวหนึ่งเต็มเต็ม
มัน มันดักมันนี่ ดูว่าหัวเดียวกัน
คนละหัวคนละหัว
มันยากบ่
โอ้ยหักซ้ำทุกคน
มันที่ซ้ำกัน อันนี้
บอกอันนี้ของขวนนี่นี่
เห็นไหม
อันมองหันของขวนนี่ มันมีสองขวน
เด้ เห็นขวดมันละอยู่พี่ เด้
อ่าโอเค แล้วเราก็ได้มาทั้งหมด
แต่ว่า ย่างเด้
เอายังเหลืออีกอยู่ติ
ขวด ขวดมันอยู่พี่ ขวดห้องสนั่น
อ๋อ ของหัวนั่นกับของหัวนี่ทุกคน
หัวไก่เคี่ยวเนี่ยเนาะ
อืม
เบิ่งดู นี่เด้
อืม โอเค ขนาดกระทัดรัด เห็นขวดลงมองนี้แน่นอนแล้วมันแตกเขือบรับอีกโอ้ยชัดเจนทุกคนมองนี้ นี่ขวนลงไปเห็นเห็นเลย อ่าเห็นแล้ว นั่นแหละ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 
นำมึงนำมึงเด้อทุกคนนี่จักอัน พี่น้องนำมึงเด้อ ว่า มันสิหัวใหญ่บ่ตัน มันเติบแล้วนี่ โอ้
โอ้เกือบสับทั้งนี้ตอนนี้มันไปจากไสวะ
มันบ่แม่น
ยาวเด้ทุกคน
มันเบิดไปจากนั้นนะพี่ทมันเบิดไปจากเฮาอะ
มันบ่แม่นหากที่เฮาสงสัยทุกคนมันยาวกว่านั้น
เออ ว่ะนี่ เท่านั้นพี่น้องสิเอาขึ้นให้เบิ่ง ปุ๊
ไม่แทงลงข้างล่างอีก งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอยู่นี่แหละทุกคน โบ ใหญ่กว่าหมู่เลยหัวนี่
โอ้ยังปลอดภัยหายห่วง
อืมอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยหัวใหญ่เติบนี่
นี่โอ้ใหญ่กว่าหมู่
เออ
เด้ นี่อีกเด้
นี่อีก นี่อีกเคิร์บอย่างใหญ่
เบิ่งเด้อ เบิ่งลวดลายมันก่อนนี่นี่ นี่
อ่าโอเค
เห็นบ่ คือว่าซุมนี้ บ่อันนั้นมันซื่อๆนี่นี่อยู่แถวนี้ เนี่ยผ่านจอคนตากล้องตากล้อง
ตากล้องมัวแต่ซอยหาอยู่ทุกคน
ตากล้อง ตากล้องมีแต่สวยหา บ่ได้แนมผ่าน กอกผ่านกล้องผ่านตากล้อง เด้แหละ โอ้มันก็อยู่ลึกเติบเด้เนี่ย โอ้
DREAM เห็นแล้วทุกคน
จับตามเลยพี่น้องสิสิเอาหัว
จับตาเบิ่งดีๆเลยทุกคน มันตาเบิ่งดีๆเลยระวังดินกระเด็นเข้าตานำเลยทุกคนเด้อ ถือโทรศัพท์ห่างๆตาเติบเลยทุกคนเลย
นี่เห็นอะ
อืม ถือโทรศัพท์ไก่ตาดินกระเด็นเข้าตาเลย
วันนี้ยาวใช่ปะ
โอ้ยยาวๆอันนี้ยาว
เรื่องกกมันงามเดี๋ยวมันก็เลยยาว อืม
นี่ทุกคน
<laughs> เบิ่งอีกด้วยแทนเด้เด้ ทางนี้ไปแล้วไก่เด้เลยกระเทือนคุดแล้วก็ได้เด้
อืม
ฮะ เบิ่งดัดลายมันก่อน เด้เด้เด้เห็นเลย
อืม
เห็นหาคนละ
เห็นหากมันลงจากนี่เลยทุกคน ลงให้เห็นเห็นเลย
นี่ที่ทำมาบ้าง พูดให้ เอฟ ซี เลย
นี่
เอ้ามีสองบ่
อ๋อ
ตัวนี้ หรือว่าอันนี้มันวะ
เฮ้ยมันมีอีกอันหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่นี่นี่เสือบซับอีหลี
อ๋อ
อ๋อบ่แม่นซับอันข้างล่างละติ นั่นอีหลี <laughs> ก็ยังว่ามีอีกอันหนึ่งอยู่ข้างล่างมัน
เอามันคือมันคือโค้งมาทางนี้ โยนในก่อนไปโค้งมาเพจเอาไว้นะ เดี๋ยวเอามันก่อน นี่ โอ้ขึ้นซองมาเลย นี่
<laughs> ได้สองทุกคนเหงานี่
นี่ สับไปใส่ มันดักไปทางไหนบ่บ่
มันมีเขือบอยู่นี่ทุกคน แต่ว่ามันคือไก่ผู้คนแท้
เด้เหา
มันเขือบจริงหรือเขือบหลอกกันอ่ะลอง
เด้
จากหูห้องกระคุดก็
โอ้ย
เอ้าเขือบอีหลีทุกคน
แม่นอยู่บะ
<laughs> งั้น
มัน
อยู่นอกๆนี่ เห็นนี่วะนี่ อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆของจริงเสยนี่
ใช่
นี่
<laughs> มันไปจำพูด
มีเขือบหยุดนี่เขือบนี่ก็น่าสิแม่น
พูด
ลงทางนี้กัน
แม่นบ่
หักกล้วยทุกคน
หามัน
เขือบหักกล้วย อันนี้ลงเป็นหากมัน มันทางนี้ก่อน โอ้
อันหน่อยปะ อุ้ยเอาโหลดกระเทินซับมันละ
มีความสิเป็นหัวในภายภาคหน้าอยู่ทุกคนมาเมื่อนี้แล้วนี่
เบิ่งดู
เขิบนะ
เบิ่งมาซะก่อนว่าอันนี้มันทางใดจังได๋ซับหัว
นี่อาจจะมาจากเงาทั้งฝุ่น
เบิ่งลายมัน
แต่ว่าแทงลงจากทางเหนือบ่แม่นแน่นอน
บ่มัน มันอยู่แถวนี้แหละนี่นี่เดี๋ยวหัวมัน <laughs> มันอาจสิหลุดพ้นแล้ว
เออมันอาจจะแทงมาจากทางฝุ่น
นี่ทุกคน
นี่เขิบใหญ่สุดแต่ว่าหัวใหญ่สุดเนี่ย บ่บ่บ่ฮู้คือกัน
เดี๋ยวหัวมัน
แต่เขิบใหญ่สุดแน่นอนทั้งอู้นั่นน่ะ
อู้ เด้ ตายแล้วพี่น้องซับมือกันแล้ว เดี๋ยวเห็นหัวมันละ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เออเนี่ยมาจากนั้น
ซับซาวดีมไปแล้วทุกคน
ซับมือกันแล้วทุกคน
นี่
เบิ่งดูเขาสิเอา เดี๋ยวก็เอาเคลื่อนออกกันก่อนเคลื่อนแบบนี้แหละ โอเค เออ ซับมือกันแล้วพี่น้อง โอ้ยนี่ใหญ่สุดเด้ เพราะฉะนั้นเราหาเอาเกือบใหญ่ๆตัวละ เดี๋ยวของใหญ่ ตอนแรกยันบ่ได้นะฮะเอาเบิด ยามฮักเลยไปทำสิบางหัวใหญ่ บุ ชุดยัง โอ้ เสียนดินกินยัง
ยัง
อุ้ยจอแหละหน่อยนึง
ใส่โอ้
เห็นปะ
โอ้บ่น้อยแล้วเดี๋ยวจะไปฟันเนาะ
ฟานเอาอ้าวนี่แหละเอาหัวมันใหญ่มันเด้อ มันเลยเสียนดินจะกินแต่ว่าหากินน้อยนึงดอก
<laughs> เอากินคือกันแล้วทุกคน หนึ่งทุกคน มันเป็นบักพริกพ่วงเลยนี่ เอาเก็บไอ้นี่นี่ไหม เก็บ
เอาขวดมันนำอ่ะ
เออขวดมันนะ นี่มันเป็นบักพริกไอ้นี่พริกพ่วงทุกคน มันออกหน่วยเป็นพ่วงเลยนะ
ออกออกมาเป็นพวงค่ะ
มาเดี๋ยวใส่เก็บ
มันจะก็ อย่าแหละค่อยกินเดียว นิดเดียว
มันเป็นบักพริกที่ออกเป็นแบบเป็นปุ่ม บ่ได้ออกเป็นหน่วยไผหน่วยมันทุกคน
ไม่เอาแล้วก็มี
จุ่มหนึ่งมีสี่ห้าหน่วยพุ่นนะ เอาไป
น้องมันเอามาแล้ว ล้างมาเหียบหอยแล้วทุกคน มีดคือมาล้ายแต่น้องมีด แล้วก็ซิมาฟานเปลือกมันก็เลยทุกคน โอ้ <laughs> เขาสิไปได้ล้างอีกเทียนึง เดี๋ยว เดี๋ยวเราตัดแล้วก็ไปล้างอีกเทียนึงเนาะ ใส่ไฟฟานเปลือกใส่ใส่ไว้ ไก่ก็อยากออกค่ะละฮอดมุ่ง เดี๋ยวสิปาดออกบอนเสียนอีก มันหักกะจ้อหน่อยหนึ่งทุกคน หน่อยหนึ่งแต่ว่ามันแอบเขา น่ะเสียนดิน
ให้เซียนดินกินแล้วกัน
เออใครอยู่ น่าจะกินซ้ำนั้น ว่าสั้นน่ะเสร็จโจร เป็นได้ไหมกิน เอามีดซองคมทุกคน มีดซองคม ปอกมันจะประมาณ คิดหวาน ว่าพอดีกินซ้ำเนาะ
ตอนนี้เรากำลังโดนประท้วงอย่างหนัก จากไก่ มันอยากออกทุกคน อ่ะ
มันกะแข็งขนาดนี้บ่มัน โอ้ยค่ะ
ระวังมือ
ตอนเสียมกับเทือนหนึ่งเลยได้พี่น้อง พี่ซ้ำซับมือซะดิ
ไปน้ำกันซัดกันเองแล้วพี่น้อง
จังหวัดละหัวนี่มันอยากแก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม เป่าคือสิ เชียร์ละสี่เปียงเลยพี่น้อง ข้อมือมันแข็งเลย
ฮะ
เป็นระดับเชฟ
อ้าวสิพันเทื่อละอันมันก็จะเวลา
อืม
เราก็ต้องเฮียงกันแบบนี้ แล้วก็ปาดปาด ตอนใหญ่ไปบ่มันใหญ่ได้ แต่ถ้าตุ่มเป็นหัวของยังอันนี้
อืม
เซฟปะ
ป้าบ นี่ เป็นกระซิบหั่นเป็นตอนๆแบบนี้เดี๋ยวทุกคนนะ
แล้วค่อยเอาไปต้ม
อืม
อันนี้เฮ็ดแบบนี้เลยบ่วะ ใหญ่ไปบ่วะ
อืมนี่หัวหน่อยมันก็จะเฮ็ดเป็นแว่นๆเอาเลยเด้อทุกคน
หัวหน่อยเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
น่าจะโอเค
แล้วก็บ่สวยหนาตัว
ไปฮึบให้ทุกคนเบิ่งสีใส เป็นแฉกๆคือดาวยังเท่เลยเด่น อืม
เดในที่สุดกันแล้ว
ท้ายสาว DREAM เพิ่นก็หั่นเรียบร้อย ตอนแรกเพิ่นบอกว่าหั่นแล้วสิไปล้างแต่ว่าบ่อยาก เออบ่ต้องล้างดอก มันสูญเสียวิตามิน
บ่มันก็สะอาดอยู่แล้วเพราะว่าทำ
เพราะว่าเราเออ เราล้างสะอาดแล้วก็มาปอกสะอาด
แน่
นี่ทุกคน
อืม
มาบ
ไป เราก็เตรียมไว้เด้อทุกคน ข้างหม้อให้มันพดก่อน เราก็สิเอา อันเผือกมันงามดีเราใส่ลงไปเลยเด้อทุกคน ต้มให้มันเปื่อยก่อนจั่งใส่กะทิ กับน้ำตาล พี่ทำทับพี่หน่อยมาดูนี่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 หมอเด้เออ คนเด้ ใบเตยก่อนจ้ะทุกคน ของหวาน เปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสีแล้ว เกลือก่อนนิดหน่อย เกลือ บู เป็นแต่แสบขึ้นมาแล้วพี่น้องอืม ถ้ากะทิห้าแตกตัว ก็เป็นอันเรียบร้อย นะ ที่เฮาแตกตัวแล้วก็ เป็นอันแล้วเนาะหวานเฮา
อืม
โอ้ หอมห่วย
โอ้
ๆสดๆจาก
อืมหอม
หอมอ่ะ
เอฟ ซี บ่ได้กินนำ อันนี้แต่ บอกได้เลยว่าหอมหอม
หนึ่งถ้วยผ่านไป
อืม
ถ้วยที่สอง
อืม ถ้วยที่สองแล้ว
อากาศหนาวต้องสดร้อนๆทุกคนถ้าอากาศร้อนอยากกินเย็น
อืม อืมอันนี้หนาวเลยลมแห้งเลยทุกคนมัน
ลมโดดให้ปลาลงหลุมเฮาลาย
อืม
สองแล้ว
เราอยากให้ลมมันแห้งๆแหละไปฝังหลุมไว้
นี่
เราเฮ็ดสามหลุมพุ่น
ฮะ
เอาหม้อไม่ใช่เรียนไปฝังเพิ่มน้ำมันนึง
มื้ออื่นอันเต็มเครื่องให้ให้ได้ไหมเนาะว่าเครื่องให้ก็ให้แล้วหกเจ็ดตัวก็อยู่
ถ้าขึ้นนี่ลมเนี่ยโอ้มีลุ้น
อืมเพราะว่ามันบ่อนอยู่ในไหนา นี่ทุกคน วู้ อ่ะ เป็นแต่ ไปทุกคนพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ เอาไปให้แม่แล้วพี่น้อง แม่แล้วก็สิกินหอนๆคือกันทุกคนอีแม่แล้วนั่งแล้วนั่งตากพัดลมแม่จะคือพนังอยู่เทิง
ไม่เรียนนั่งถ่า
บ่นั่งอยู่นี่ล่ะ
ทุกคน เอาก่อนเด้อมีเหรียญ
คือให้กูนางงามแท้
เอ้านั่นแหละงามกว่าหมู่เนาะ นั่นน่ะ มีเหรียญ
เป่ากันเด้อว่าซั่น
อืมเป็นจั่งใดแม่ยายเหรียญ
แซ่บอยู่บ่แม่ หอมใบเตยว่ะ
แซ่บเสร็จได้ยินว่าอื้อหือ
หอมใบเตยห่วยห่วย
บ่แม่นหยังเดะเพิ่นฮ้อนเพิ่นก็เลย
นี่ทุกคนสองถ้วยอันนี้ของพี่ทำเด้ออันนี้ของข่อย
นี่ อืม
มาเด้อพี่น้อง
นี่ ข้าวดีม เป็นจั่งใด
อืม อืมหวานพอดีกิน
บ่พอดี
เพราะว่าเฮ็ดเองเขาสิกำหนดหวานได้
อืม
น้ำตาลสามบวง แล้วพี่กองเนาะบวง แล้วพี่ว่าว่าสิชวนหวานคือเปล่า
อ่ะสดร้อนๆเนาะ
ปีนี้กินก่อนเสียนดินได้ทุกคน
<laughs> ทุกปีนี่เป็น ผาดถิ่มสวนดินเอเสียนดินหลายหลาย
มันก็ห่วยใหญ่แต่มันเน่า
นี่ทุกคน
เอาเลยเด้อพี่ทำสดเลยพี่น้อง
มันแก้วเฮาเป็นมันแหล่
อืม เป็นจังได
หอม
หอมใบเตยเพิ่นว่า
หวานพอดี
จำนี่ล่ะเอาว่าหลายมัน
<laughs> อีแม่ว่าส่ำนี้พอดีเด้อน้ำตาลสามบวงทุกคน อืมแซ่บเด้อพี่น้อง พูดมาสดๆใหม่ๆนี่
อืม มาเอามาต้มเลย
อืม
ฝานเลยต้มเลยโอ้แซ่บ
เออคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกินต่อก่อนแซ่บๆจ้า